สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกวรรณคงช่วยเลขที่ 15ม6/3ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวกัลยาณีเยี่ยมพิยกุลเลขที่32ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัสรา บำมัญโญเลขที่ 35 ค่ะ
สรุปผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะ ในการจัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์การพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษาเรื่องสื่อการเรียนวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศ เรื่องเมฆและการเกิดเมฆสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนวิทย์คณิต นี้สามารถสรุปผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะได้ดังนี้ การดำเนินงานจัดทำโครงงาน วัตถุประสงค์ของโครงงาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ให้สูงขึ้น เพื่อสร้างสื่อการเรียนไว้ทบทวนเนื้อหานอกเวลาเรียน เพื่อเพิ่มความเข้าใจในการเรียนให้ดียิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ อุปกรณ์ เครื่องมือ หรือโปรแกรมที่ใช้ในการพัฒนา เครื่องมือ เครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต พร้อมโปรแกรมต่างๆ ดังนี้ 1. โปรแกรม Canva ใช้ในการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ 2. โปรแกรม Photoshop ใช้ในการตัดต่อและการตกแต่งรูปภาพค่ะ
ประชากรจำนวนประชากรที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนวิทย์คณิต โรงเรียนเมืองกระบี่ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 3 ห้องเรียนหนังสือทั้งนักเรียนทั้งสิ้น 126 คน กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ ได้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3โรงเรียนเมืองกระบี่ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 เป็นนักเรียนทั้งสิ้น 42 คน ได้มาโดยอย่างสุ่มอย่างง่ายเพื่อทดลองใช้สื่อการเรียนที่สร้างขึ้น ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาในการเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566
สรุปผลการดำเนินงาน สรุปได้ว่าจากการทำโครงงานคอมพิวเตอร์ การพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษาเรื่องสื่อการเรียนวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศ เรื่องเมฆและการเกิดเมฆสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนวิทย์คณิต ได้บรรลุวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศให้สูงขึ้น เพื่อสร้างสื่อการเรียนไว้ทบทวนเนื้อหานอกเวลาเรียน เพื่อเพิ่มความเข้าใจในการเรียนให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นสื่อการเรียนที่สร้างความสนใจและช่วยพัฒนาความรู้ให้กับประชากรเป้าหมาย ให้เห็นถึงความสำคัญของเมฆและการเกิดเมฆจึงเป็นสื่อที่มีประโยชน์ เป็นการนำซอฟต์แวร์มาพัฒนาประยุกต์ใช้ได้อย่าง มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์การพัฒนาให้เกิดความรู้ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในรายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศสูงขึ้น ข้อเสนอแนะ ควรมีการนำเนื้อหาในเรื่องอื่น ๆ ในรายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศ เพิ่ม เช่น ความแปรปรวนของอวกาศ ควรมีการสร้างสื่อด้วยนวัตกรรมอื่น ๆ เช่น สื่อวิดีทัศน์
ค่ะ